ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม NAKLAS gamer ในเกม ARK Survival Evolved นะฮะ และที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือนะครับ T-Rex ที่ผมตกแต่งสีอย่างสวยงามนะครับโอเควันนี้จะมาพูดเรื่องสีกับยารี status นะครับไปเลยครับไม่ต้องเสียเวลาจัดไปนะฮะ โอเคนะครับแล้วใน patch นี้ที่มีการอัปเดตเข้ามาก็จะมีสีทั้งหมด7สีนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะฮะเดี๋ยวสูตรผมจะให้ไว้ในบนขวาเนาะใครดูไม่ทันก็กด stop ดูเอานะครับและในคลิปนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องสี เรื่องยารี stat นะครับแล้วก็รวมไปจนถึงวิธีการทาสีนะครับที่เพื่อนๆขอกันมานะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวก็ดูกันไปเพลินๆแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนทำยารี status เลยจ้ะ ครบแล้วนะฮะ7สีชอบอะไรบ้างนะครับสีไหนก็ ทำกันเลยครับโอเคครับต่อมาเป็น วิธีการทำยารี stat นะครับมีเนื้อน่องนะครับแล้วก็เห็ดดอกไม้เบอร์รี่นะครับอย่าลืมน้ำนะครับแล้วก็ยาหลับยาตื่นนะครับ อย่างละชุดนะเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ ยาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วคุณสมบัติของยาก็สามารถที่จะทำการนะครับรี point นะครับเวลาที่เราอัพอะไรผิดไปอัพอ่านไปเกินไปหรืออัพสเปะสปะจนไม่มี point เหลือนะครับก็เลยจะเป็นที่จะต้องกินยานี้นะครับซึ่งแม่งทำยากนะฮะเนี่ยครับเหมือนกับเราอัพมั่วๆไปนะสมมุติเราอัพหมดทุกอย่างบางทีอะไรไม่จำเป็นเราก็อัพไปหมดนะครับ ยานี้ก็มีผลดีสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นใหม่นะครับซึ่ง แต่ผมมองว่านะส่วนมากคนก็ safe safe ในการอัพนะถ้าตัวเองไม่ใช้ก็ไม่อัพนะ ก็ ก็มีการใช้น่าจะต้องใช้น้อย นะเพราะว่า ส่วนมากจะเป็น stat มากกว่านะครับที่สำคัญนะครับ stat ข้างล่างที่ใช้ในการอัพพวกเลือดบ้างละอะไรบ้างละนี่ฮะแต่ผมใช้ดูนะเห็นไหมครับหลังจากทานแล้วครับการเรียนรู้ทั้งหมดจะหายไปหมดเลยนะครับแต่ไม่ต้องเก็บเลเวลใหม่นะครับแค่อัพค่าใหม่นะครับเห็นไหมครับค่า stat ข้างล่างนะถ้าเกิดอัพผิดไปก็อัพใหม่นะครับ ก็เล่นได้ทั้งสายวิ่งสายอะไรนะครับโอเคต่อมานะครับการตกแต่ง T-Rex ของเราให้กลายเป็นลูกผสมทำยังไงนะครับโอเคผมจะมาสอนวิธีการทาสีนะครับ หมุน scroll เมาส์เข้าไปนะครับเห็นมันจะเห็นใช่ไหมครับสังเกตมันจะเลื่อนไม่ได้นะฮะมันจะเลื่อนไม่ได้นะครับการเลื่อนกด Ctrl นะครับแล้วก็คลิกซ้ายนะครับเพื่อที่จะทำการเลื่อน เจ้าตัวโมเดลที่ทำการโชว์ในการระบายสีเนี่ยครับเลื่อนไปเลื่อนมานะครับซูมเข้าซูมออกโดย scroll เมาส์นะครับ ความจริงมันก็ไม่ต้องสอนแหละแต่บางคนเขาก็ถามมาก็เลยต้องโอเคเอามาแชร์นะครับวิธีการทาก็ นะครับคลิกนะครับก็จะเป็นการขีดเส้นเล็กๆแต่ถ้าเรากด shift แล้วก็คลิกจะเป็นการทาเหมือนกับว่าเอาแปรงพู่กันแบบลงหนักๆไปเลยบลึมอะไรประมาณนี้นะครับก็คือขีดเต็มๆนะครับพี่แล้ววิธีการลบล่ะทำยังไงกด shift ครับแล้วก็คลิกขวานะครับแทนที่จะคลิกซ้ายเฮ้ยเอาใหม่นะ เมื่อกี้นะแก้นะ ทากด shift คลิกซ้ายลบกด shift คลิกขวาหมุนโมเดลกด Ctrl แช่แล้วก็กดคลิกซ้ายหมุนโมเดลไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือข้อสรุปนะฮะส่วนวิธีอำนวยความสะดวกก็เข้ามาแล้วนะครับใน patch ที่แล้วนะฮะไม่ใช่เพิ่งมา patch นี้นะก็คือลากสีไปที่แปรงได้เลยนะครับแล้วก็สามารถกด shift เพื่อที่จะทาตามสไตล์ของเราไปเลยนะครับว่าเราชอบตรงไหนสีอะไรนะครับจะได้ นะครับผมก็คงจะรู้ว่าทุกคนก็อาจจะเคยเจอนะครับนั่นนกกูหรือเปล่ามึงเอาไปโอ้ยสีคล้ายกัน what the fuck นะฮะโอเคครับผลงานก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวรออัปเดต patch ใหม่ๆเข้ามาอีกนะครับแล้วผมจะมาลุยกันนะครับแต่ถ้าคิดถึงกันก็ไปดู live stream กันนะครับในตอนเย็นๆนะฮะก็ ฝากผลงานด้วยครับคนละ1ไลค์1แชร์ถ้าชอบนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าหาซื้อเกมก็อย่าลืมไปร้านเกมบายไรดีนะครับ โอ้บายเกมไรดี นี่คือสปอนเซอร์จำไม่ได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ